อยู่บ่อยู่ครับรอบนี้ครับ
อยู่แท้รอบนี้บ่ไป
อยู่บ่ครับอยู่บ่อ้าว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  เอาเบิ้งภาพกว้างเนาะครับพี่น้องมุงเบิ้งมุมกว้างครับเบิ้งการมันดึงครับเบิ้งปลาดึงครับพี่น้อง อ่าอันนี้รุดสองสามรอบแล้วนะครับพี่น้องครับ ปลาเขาตลอดครับพี่น้องแต่เพิ่นเอาบ่ได้จักเถื่อ <laughs> อ้าวรอบนี้มาลุ้นดูครับ ของไงเขาอีกรอบนี้ครับ อ้าวออกแล้วออกแล้วแล้วครับเร็ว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  อ้าวตัวเร็วเร็วเร็ว อยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่
โอ้เลย
โอ้ยน้ำมันลึกเวล่ะ
ซอยกันเด้อบันครับ โอ้ สองเขาความกันแล้วครับพี่น้อง <laughs> อ้าวผู้อยู่กลางเห็นยังไงบัน
โอ้ไปบ่ได้หรอก
ผู้อยู่กลางเห็นยังไงผู้อยู่กลางเห็นยังไง <laughs> โอ้สองดังพร้อมกันเลยครับดอกนี้ครับพี่น้อง
จากโอ้
อุ้ยเข่งเอาว่าเข่งเอาเอา
เอาเอา
เอาเบิ้งครับเบิ้งครับพี่น้อง
ตายแล้วก็ดึง
<laughs> ปลาตัวบักแง่ครับพี่น้องแต่โอ้ย บ่แม่นเป็นสิบกิโลอ่ะผุนบ่ครับตัวนั้นครับพี่น้องเสือแดงครับพี่น้อง เอาเอาของกันแล้วสุด เอาละครับพี่น้อง
เอามาคือได้แต่ผู้เดียวแท้หั่นน่ะ
โอ้ครับพี่น้อง โอ้หมุนเขาอีกไปพันกันแล้วครับพี่น้อง
โอ้ มันหมุนเขาต้นน่ะเหรอ
โอ้ ครับเบิ้งดังนะครับพี่น้อง
โลก็มีละเรือมา
โอ้ ยตากล้องยังจะให้ไผ่เบื้องไผ่แล้วบานนะบานตากล้องก็เริ่ม โอ้ครับพี่น้องอันนี้เพิ่นซอยกันอยู่นะครับเนาะเบื้องโตพุ่นครับตัวใหญ่นะครับพี่น้องโตพุ่นน่ะ
ยายนั่นจะฟ้าวยกขึ้นเด้อหั่นน่ะ
ปาดบ่แม่นยี่สิบโลพุ่นบ่น่ะ บ่ฮอดก็เหลือหน่อยเด้อน่ะสิบห้าอัพได้แล้วมั้งนะครับ อ่าตัวนี้ก็
สิตายพวกยกสะดุ้ง
อันนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับได้จับป่านี้แล้วครับผมเนาะเอาไปรุ่นดังนั่นบันครับพี่น้อง อย่างน้อยนะ <laughs> ยิน
เอาวิ่งมาแม่หามวิ่งมาแม่เพราะเพราะมันดึงสะดุ้งเขา
เอาวิ่งมาแม่ลูก ดีค่ะโม
อ่าครับพี่น้อง
เอาว่าตัวน้อยก็ของด่างนั่นบ่สู้
โอ้น้อยกว่าตัวนั้นตัวนั้น
ตัวนั้นตัวใหญ่ครับ
ด่างนั้นมันมามันหมานแท้สู
ตัวนี้ประมาณสิบโลครับเจ็ดถึงสิบครับไส้เจ็ดถึงสิบโล ตัวแต่ตัวอยู่หันประมาณสิบห้าขึ้นครับพี่น้องสิบห้าได้ครับ
เอาลงตักเลยนะลงตักเลยจำนี่ละ
พ่อบ่มาแหม่ อีโมว่าอีพ่อว่าบ่มาแหม่
อู้น้องปลาบึกครับพี่น้อง
เจ้าน่ะก็ติดพนาประสงค์เพิ่นน่ะ ยาย
เอาบ่แม่นโตมันถือที่แรกหั่นบ่นางหั่นน่ะ
บ่รู้ว่าตัวนั้นให้ตัวนี้นะถือที่หลุดออก
ตัวนั้นแล้วหั่นน่ะมันรู้ตัวเหลืองๆหั่นแหม่
เมียเมียเมีย
ผู้ผู้ย่อเมื่อยก็ผู้เอา
โอ้เพื่อนเอินว่าเอาที่หลังดังกว่าเสียหลายก็มูเด้อหน่อยร้อยโลนะครับพี่น้องสายยาเพื่อนฟังเอาเด้อบัน
แค่ว่า
ตัวใหญ่อะ
โอ้มันตัวใหญ่อีหลี
ป้าดครับพี่น้องพุ่นน่ะ สิบห้าถึงยี่สิบครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับโอ้เรียบร้อยครับพี่น้อง อ่าเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องบ้านเป็นซอยกันอยู่ครับ วันได้แล้วอยู่ครับอันนี้จ้า <laughs> อีหยังละบัน
ไม่ยังล่ะ
บ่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 ซอยครับบ่มีหยัง <laughs> บาดตะเพียงก็เอื้อนหมู่ไปซอย
ว่ากูเรียนตัวเนี่ยเนาะบ่ได้
โอ้ตัวนี้น่าจะสิบโลได้นะครับพี่น้อง
ไปนี่ได้ป่ะเนี่ย
ชัดเจนครับผม
เฮ้ย
อ่าสิบโลครับตัวนี้สิบโลครับตัวใหญ่ครับ ใส่นี่สิบโลได้นะครับพี่น้อง
ใส่